PCX 160 นะครับผมมาติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ อันนี้เป็นรุ่น 60 วัตต์แสงเข้มนะครับ ดวงเล็กนะครับ 60 วัตต์ดวงเล็กแสงเข้มนะครับ ติดตำแหน่ง crash bar ครับลูกค้าติด crash bar มานะครับ อันนี้ให้ดูแสงไฟต่ำก่อนนะครับ นี่คือแสงไฟต่ำครับ มันจะได้ประมาณ เนี่ยครับเลนครึ่งเลยนะครับ หรือ2เลนเต็มๆนะครับ แล้วก็ได้เป็นไฟสูงต่ำพร้อมกันครับ นี่คือสูงต่ำต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็เหลืองล้วนนะครับ คือเป็นไฟพาร์ทนะครับ หรือไฟใช้ ยามฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ หรือตบให้รถเห็นเราเห็นประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาเราเปิดใช้งานนะครับ จะเปิดเป็นไฟต่ำนะครับ หรือสูงต่ำพร้อมกันวิ่งนะครับ เพราะเราจะเห็นถนนทั้งใกล้และไกลนะครับ แสงต่ำไม่หายนะครับ หรือเวลาเราเปิดต่ำอยู่นะครับ เราจะกดพาร์ทนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มเหลืองมาแบบนี้ครับ ขาวไม่หายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คู่เดียวจบ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ